เป็นตัว A ตัวสุดท้ายคือออกมาเป็นรุ่นแรกนะครับของเดือนแล้วก็ปีนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับสัญลักษณ์ของ DW มีแค่นี้เองครับ12 หลักนะครับผมตอนคีย์อาจจะยากนิดนึงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคีย์ไปนิดนึงเนี่ยมันก็มีแถบข้างหลังเลื่อนมาให้แล้วเราก็กดขึ้นลงตามนั้นเท่านั้นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับก็อันนี้มีเพิ่มขึ้นมาเท่านั้นแต่ว่าตัว DW เนี่ยที่ เริ่มเทรดก่อนวันที่ 2 กรกฎาคมเนี่ยสัญลักษณ์ยังเป็น 8 ตัวอยู่นะครับสัญลักษณ์เป็น 8 ตัวอยู่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวที่ออกก่อนหน้านั้นเนี่ยจะไม่มีเดือนแล้วก็ปีหมดอายุเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครยังเทรดตัวนั้นอยู่นะครับเพิ่มความระมัดระวังนิดนึงดูนิดนึงนะครับว่า ไอ้ DW ตัวนั้นเนี่ยมันซื้อขายวันสุดท้ายเมื่อไหร่นะครับตรงนี้นะครับสำคัญนะครับเดี๋ยวต่อไปจะบอกนะครับว่ามันสำคัญยังไงนะจริงๆอ่ะสำคัญที่สุดเลยของตัว DW ตัวนี้ซื้อขายสุดท้ายเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะครับ ก่อนไปถึงนะครับเริ่มกันที่เทคนิคในการเทรด DW ก่อนนะครับเทคนิคในการเทรดก่อนเวลาเทรด DW เนี่ยเราจะดูยังไงบ้างนะครับข้อแรกเลยวิเคราะห์ภาพรวมของตลาดนะครับ ดีไหมภาพรวมของกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับวิเคราะห์ก่อนดีไหมครับหรือว่าวิเคราะห์หุ้นข่าวของหุ้นรายตัวดีนะครับจากตัวอย่างแรกนะครับใน A นะครับถ้าจะซื้อมองว่าตลาดเป็นขาขึ้นนะครับมองว่าตลาดเป็นขาขึ้นเขาเข้าไปซื้อ Call DW บน KBank เลยนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขามองว่าถ้าตลาดขาขึ้นเนี่ย KBank มันจะขึ้นตามตลาดแต่ KBank เนี่ยมันมีความแกว่งมากกว่าตลาดด้วยเพราะฉะนั้นถ้าตลาดขึ้น 1% เขามองว่า KBank อาจจะขึ้นสัก 1.5% ถ้าซื้อ Call DW บน KBank เขาต้องได้กำไรเยอะแน่ๆเลยนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกนะครับ แต่ไม่แน่ว่าจะได้กำไร คือเขาคิดอย่างเงี้ยคิดถูกแล้วนะครับแต่ตลาดมันอาจจะไม่ขึ้นกันตลาดมันอาจจะลงก็ได้นะครับคิดถูกแต่อาจจะไม่ได้กำไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนที่จะลงทุนตะกี้บอกไว้แล้วนะครับเราคิดเนี่ยถูกแล้วแต่เราต้องมีจุด stop loss ด้วยนะครับมีจุดว่าเราขาดทุนเท่าไหร่ถึงจะพอนะครับมีวินัยในการลงทุนนะครับถึงจุดปุ๊บเราคัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเซฟเงินต้นของเรานะฮะแล้วก็กลับมาตั้งหลักใหม่แล้วก็กลับเข้าไปลงทุนใหม่ได้นะครับตรงนี้สำคัญเลยคือต้องมีเงินต้นกลับมานะครับ เนี่ย คนที่2นะครับใน B นะครับมองว่าตลาดขาขึ้นนะครับซื้อ Call DW บน B เพราะมองว่าราคาถูกดี อันนี้ถามว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกไหมครับ ไม่ถูกนะครับไม่ถูกเพราะอะไรครับ ไม่ถูกเพราะอะไรครับ แต่จริงๆอ่ะตอบถูกนะครับคือบางทีเนี่ยเวลาเรามองว่าตลาดขาขึ้นเนี่ยเราซื้อเบ เพราะว่ามองว่าแค่ราคาถูกอย่างเดียวเนี่ยไม่ถูกนะครับ เพราะถ้าตอนเบตอนนั้นเนี่ยมันมีข่าว tender offer เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าราคาของเบเนี่ยมันจะอยู่เท่านี้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าตลาดจะขึ้นยังไง ราคาเบมันก็ไม่ขึ้นตาม เพราะราคาเบมันก็อยู่ที่ราคา tender offer นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาถือไปเรื่อยๆนะครับมูลค่าของตัวเบบน DW ตรงนั้นเนี่ยมันไม่เพิ่มนะครับ แต่ถ้าถือไปเรื่อยๆ อายุเหลือลดลงถูกไหมครับ time value เหลือลดลง ราคา DW ก็ลดลงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนาย B อาจจะไม่ใช่เป็นตัวเลือกที่ถูกต้องนะครับผม รบกวนเอาล่มให้ ท่านผู้หญิงข้างหลังด้วยนะครับ ตอบถูกนะครับผม <laughs> แจกล่มนะครับ แจกล่มนะฮะผ่านไป2คันแล้วนะฮะยังเหลืออีกหลายคันนะครับ สำหรับต่อไปนะครับ คนที่3นะครับนาย C นะครับ มองว่าตลาดขาขึ้น ซื้อ call DW บน True นะครับ แต่ไม่ได้ติดตามข่าว True เลยนะครับว่า True มีข่าวเพิ่มทุน เพราะฉะนั้นถ้าตลาดขาขึ้นไม่แน่เสมอไปนะครับ เพราะว่าข่าวเพิ่มทุนเป็นข่าวบวกหรือข่าวลบครับ ข่าวลบใช่ไหมฮะราคา True ลงตลาดขึ้นจริง แต่ราคา True ลงนะครับ เพราะฉะนั้นซื้อ call DW บนตัว True เนี่ยไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยนะครับ เพราะว่าตลาดมันขึ้นจริงอ่ะแต่ราคา True มันตกลงมาก็ขาดทุนได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่านาย D เนี่ยมองว่าตลาดเป็นขาลงกลับกันนะมองว่าตลาดขาลงเลย แต่ไม่ซื้อ put DW นะครับ ไปซื้อ call DW บน True เลย เพราะช่วงนั้นเนี่ย True มันมีข่าวเรื่อง Infrastructure Fund ออกมานะครับ ขายเข้า Infrastructure Fund ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นข่าวดีของ True นะครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าตลาดจะลงมาแต่ราคา True เนี่ยวิ่งสวนตลาดขึ้นไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคนนี้นะครับซื้อ call DW บน True ก็สามารถทำกำไรได้เหมือนกันนะครับ ผมสามารถทำกำไรในช่วงตลาดขาลงได้ โดยที่ไม่ต้องซื้อ put เลยนะครับ ดูที่ตัวหุ้นอ้างอิงเป็นหลักนะครับผม คนสุดท้ายนะครับ นาย E นะครับมองว่าตลาดผันผวนนะครับ จะขึ้นลงขึ้นลงผันผวนอย่างเงี้ยไม่รู้จะเลือกซื้อตัวไหนดีนะครับ ซื้อ Call DW บน EICT นะครับบน EICT ตัวนี้หุ้นอะไรครับ EICT มีใครรู้จักไหมครับ ถูกต้องนะครับเป็น ETF นะครับผมท่านนี้นะครับต้องบอกว่าเขารู้ตัวนี้ดีเลยนะครับ เพราะว่ามาสัมมนาวันที่ 5 สิงหาคมด้วยนะครับจำได้นะครับ ตัวนี้เนี่ย เป็น ETF นะครับอ้างอิงบนหุ้นกลุ่มสื่อสารนั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวตอนหลังเนี่ยจะอธิบายให้ฟังนะครับว่า ETF คืออะไรนะครับ เพราะว่า ETF เนี่ยถือว่าเป็น underlying หนึ่งใน DW เหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะบอกว่าการเลือกซื้อ DW เนี่ยหลักๆเลยถึงแม้ว่าภาพรวมของตลาดจะสำคัญนะครับ แต่ไม่ได้สำคัญเท่าหุ้นรายตัวเลย เพราะว่า DW เนี่ยเวลาไปอ้างอิงเนี่ยเขาไปอ้างอิงกับหุ้นรายตัว เพราะฉะนั้นข่าวของหุ้นรายตัวสำคัญที่สุดนะครับ ข่าวของหุ้นรายตัวสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าหุ้นอ้างอิงมันขึ้นราคา DW ก็ขึ้นตามไปด้วยนะครับผมราคาของตัว Call DW ก็ขึ้นตามไปด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเราจะดูนะครับก็ดูบทวิเคราะห์หรือว่าดูปัจจัยพื้นฐานของตัวหุ้นอ้างอิงเป็นหลักนะครับ ส่วนวิธีที่2นะครับ ก่อนจะลงทุนในตัว DW นะครับเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าจุดประสงค์ในการลงทุนเนี่ยจุดประสงค์เราเพื่ออะไรนะครับอย่างคนแรกเลยนะครับนาย A นะครับ อยากจะซื้อ Advance นะครับมองว่า Advance เนี่ยราคาลงมาลึกมากๆเลยนะครับราคาดิ่งลงมาลึกมากๆ3วันลงมาไม่รู้กี่บาทแล้วนะครับมองว่าเดี๋ยวเนี่ยภายใน2วันนี้เนี่ยราคา Advance ต้องเด้งมากๆอันนี้ผมก็ไม่ได้ใบ้เหมือนกันนะครับไม่ได้ใบ้อะไรเลยนะครับเป็นแค่ตัวอย่างนะครับ สมมุติว่ามองว่า Advance ลงมาลึกนะครับแล้วมองว่า Advance จะเด้งนะครับภายใน2วันเนี่ยเด้งมาเลย 5% นะครับเด้งมาเลย 5% กับอีกคนนึงนะครับนาย B นะครับมองว่าตลาดเนี่ยปรับตัวลงมามากแล้วนะครับเป็นช่วงนี้เหมือนกันเลยแต่มุมมอง2คนนี้ต่างกันนะครับ นาย A มองว่าจะเด้งเร็วภายใน2วันนาย B มองว่า เข้าไปซื้อ Advance ดีกว่า เพราะมันลงมาเนี่ย มันห่างกับตัว Fair Value เยอะมากๆเลย Upside เหลือเยอะมากๆมองว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยว Advance ก็ขึ้นนะครับเพราะว่า Advance เนี่ยกำไรเขามั่นคงมากๆเลยนะครับรายรับก็รายได้จากโทรศัพท์มือถือนะครับจ่ายเป็นรายเดือนเดือนนี้เราจ่ายแบบ599เดือนหน้าเราก็จ่าย599ไม่มีจ่ายค่ามือถือน้อยลงมีใครจ่ายค่ามือถือน้อยลงไหมฮะ ไม่มีนะครับมีแต่จ่ายมากขึ้นเพราะว่าใช้เกินนะฮะ ตรงนี้เนี่ยรายได้เขามั่นคงมากแล้วยังจะมีรายได้จากค่าบริการ 3G เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับมองว่ากำไร Advance ต้องเติบโตดีมากๆนะครับราคาตอนนี้เนี่ยถูกมากๆเลยเพราะฉะนั้น มองว่า Advance จะขึ้นแต่ว่าไม่รู้ว่าจะขึ้นเมื่อไหร่นะครับมี DW อยู่2ตัวครับ ตัวแรก Advance 08 C เป็น call นะครับขาขึ้นนะฮะ1309หมดอายุเดือนหน้าแล้วหมดอายุเดือนหน้าแล้วนะครับเดือน9นะครับปี13ก็คือปีนี้นะครับ DW ตัวนี้เนี่ยเหลืออายุอีกแค่30วันเท่านั้นเองนะครับแต่ Gearing นะครับ Gearing คืออะไรนะครับ Gearing คือ จะพูดยังไงดีล่ะเอาประมาณว่า Gearing 7เท่าอ่ะแปลว่าหุ้นอ้างอิงขึ้น 1% DW ขึ้น 7% นะครับ Gearing คืออย่างนี้นะครับ Gearing คืออย่างนี้หุ้นอ้างอิงขึ้น 1% Gearing 7เท่าเนี่ยหุ้นอ้างอิงหุ้น DW ขึ้น 7% นั่นเองนะครับ กับอีกตัวหนึ่ง Advance เหมือนกันนะครับ 08C เหมือนกันเลยขาขึ้นเหมือนกันแต่หมดอายุนะครับ1401หมดอายุเดือน หมดอายุนะครับเดือนมกราปี 2014 คือหมดปีหน้าเลยนะครับเหลืออายุอีก150วัน Gearing 3เท่าเท่านั้นนะครับตัวแม่ขึ้น 1% DW ขึ้นแค่ 3% เท่านั้นนะครับแล้วถามว่า ถ้าทุกๆท่านเป็นนาย A เนี่ยจะซื้อ DW ตัวไหนครับ ตัวแรกถูกไหมครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าอายุจะเหลือน้อยนะครับอายุจะเหลือ30วันแต่เขามองวิวสั้นๆนะครับเขามองแค่2วันเท่านั้นว่าหุ้นแม่จะขึ้น 5% แล้วถ้าเกิดว่ามันขึ้น 5% จริงๆนะครับลงทุนในตัว DW ตัวนี้สามารถทำกำไรได้ถึง 35% เลยภายใน2วัน นะครับผมภายใน 2 วันเลย แต่ถ้าเกิดว่า เป็นนาย B เนี่ยแล้วเกิดไปซื้อหุ้นตัวนี้เนี่ยมันขึ้นก็ขึ้นจริงแหละนะครับมันขึ้นก็ขึ้นจริง แต่ว่ามันไม่ตรงกับจุดประสงค์อ่ะเพราะว่า เขามองว่าจะขึ้นอ่ะแต่เขาไม่รู้ว่าจะขึ้นเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาไปซื้อตัวนี้เขาอาจจะสบายใจกว่าก็ได้ เพราะอายุมันเหลือยาวเหลือ150 วัน ถ้ามันไม่ขึ้นจริงตามที่เขาคิดเอาไว้ตอนแรกนะครับ มันก็ยังเหลืออายุอีกเยอะนะครับผมกำไรน้อยหน่อยแต่ความเสี่ยงก็น้อยตามไปด้วยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น จะลงทุนในตัว DW นะครับ ก็ต้องมองด้วยนะครับว่าอายุของ DW ที่เราจะไปลงทุนเนี่ยเหลืออายุเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วมันเหมาะกับวิวที่เราจะไปลงทุนหรือเปล่านะครับ บางทีอ่าน Research Paper อย่างเดียวนะครับว่า ตัว ยกตัวอย่างหุ้นสักตัวหนึ่ง ABC มองว่า upside 50%เลยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ Research Paper เนี่ยเวลา target ที่เขาให้เนี่ยมันเป็น target ของทั้งปี นะครับ 12 เดือน แต่ถ้าเกิด DW มันจะหมดอายุอีก 2 วันอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะลงทุนตัวไหนนะครับ เราต้องมองวิวก่อนนะครับว่าหุ้นอ้างอิงตัวนั้นเนี่ยมันจะขึ้นในระยะเวลาเท่าไหร่ แล้วมันอยู่ในช่วงที่ ก่อน DW จะหมดอายุไหมนะครับ ถ้าเรามองว่ามันจะขึ้นอีก 3 เดือนจะหมดอายุเนี่ยแต่ DW มันเหลืออีกแค่ 3 วันเนี่ยก็ไม่เหมาะแล้วนะครับผมจริง ๆ DW ที่ อายุต่ำกว่า 1 เดือนจริงๆเนี่ยความเสี่ยงก็ค่อนข้างมากแล้วนะครับ จริงๆไม่ค่อยอยากให้ลงทุนใน DW ที่อายุต่ำกว่า 1 เดือนเลยนะครับ เรามองที่อายุมากกว่า 1 เดือนดีกว่านะครับ ตรงนี้จะ safe กว่า แต่ถามว่าลงทุนได้ไหมนะครับ จริง ๆ ลงทุนได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับผม อันนี้นะครับ Gearing คำนวณยังไงนะครับ ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ย การคำนวณเนี่ย ยากมากๆเลยนะครับ แต่มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่เราจะดูว่า gearing เป็นยังไง ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกตอนหลังครับว่ามีวิธีง่ายมากๆเลย เราไม่ต้องไปนั่งคำนวณ เราไม่ต้องไปนั่งคำนวณเลยนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ย gearing จะกี่เท่ามีวิธีดูครับ เดี๋ยวตอนหลังจะโชว์ให้ดูครับว่าการจะดู gearing ของ DW เนี่ยดูยังไงนะครับ เราไปต่อก่อนนะว่าการทำกำไรของ DW ทำยังไงได้บ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ กำไรก็ขายครับ ง่ายไหมครับกำไรก็ขายครับ คือการเทรดบนกระดานเนี่ยแหละครับเหมือนเทรดหุ้น เวลาเราเทรดหุ้นเนี่ยเวลาเราได้กำไรเราก็ขายถูกไหมครับ เวลา มันลงมาถึงจุด stop loss ปุ๊บเราก็ขาย cut loss ไปนะครับ อันนี้ง่ายมากเลยแต่เพียงแต่ว่าเราก็ต้องเลือกให้ถูกเท่านั้นเองนะครับ ในช่วงนี้ ในช่วงที่มันเป็นตลาดขาลงเนี่ยเทรนด์มันลงอยู่แล้วนะครับเทรนด์มันลงอยู่แล้วเทรนด์ชัดเจนมากๆเลยนะครับ จะลงทุนตัวไหนก็ดูเทรนด์ของหุ้นอ้างอิงนะครับ ถ้าเทรนด์มันลงเงี้ยเราก็ซื้อ put DW ไว้นะครับ ได้เปรียบกว่า แต่ถ้าเกิดเทรนด์มันกลับกันละอย่างเงี้ยเรามองแล้วเทรนด์ขาขึ้นแน่ๆนะครับ ก็ไปซื้อ call DW นั่นเองนะพยายามอย่าสวนเทรนด์ของตลาดเท่านั้นเองนะครับ พยายามอย่าสวนเทรนด์สวนได้ไหมสวนได้ แต่ต้องสวนสั้นๆนะครับสวนสั้นๆ เท่านั้น เพราะว่า ถ้ามันสวนตลาดเนี่ยเวลาเราสวนตลาดเนี่ยเวลาตลาดจะลงเนี่ยมันควรจะเล่น put DW อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปสวน call DW มันได้สั้นๆเพราะเวลาเด้งเนี่ยมันเด้งสั้นๆเท่านั้นเองนะครับเพราะเวลาเทรนขาลงคือ มันจะไม่เกิด new high ใช่ไหมครับแต่มันจะเกิด new low เพราะฉะนั้นเนี่ย upside มันจะเหลือน้อย downside มันจะเหลือมากกว่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราลงทุนเราลงทุนไปตามเทรนด์นะครับผมอันนี้คือการลงทุนง่ายๆแบบแรกนะครับคือขายทำกำไรบนกระดานนะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับ อีกวิธีหนึ่งคือเราไปใช้สิทธิ์ DW นั่นเองนะครับคือซื้อแล้วถือจนไปใช้สิทธิ์นะครับจะมีอย่างนี้ครับ DW เนี่ย วิธีการคำนวณนะครับเขาจะคำนวณเมื่อ วันซื้อขายสุดท้ายเนี่ยราคาหุ้นอ้างอิงปิดที่เท่าไหร่นะครับเหมือนการคำนวณ intrinsic value ตอนแรกในสไลด์แรกๆเลยนะครับก็คือถ้าเป็น core DW เนี่ยก็คือหุ้นแม่ลบด้วยราคาใช้สิทธิ์นั่นเองนะครับคำนวณง่ายๆเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องดูนะครับว่าวันซื้อขายของตัว DW เนี่ยเป็นเท่าไหร่แล้วเวลาเราคำนวณนะครับ ถ้าเป็น core DW ราคาของหุ้นแม่ปิดเท่าไหร่นะครับลบราคาใช้สิทธิ์แล้วก็คูณอัตราใช้สิทธิ์เข้าไปนะครับอัตราใช้สิทธิ์คืออะไรตรงนี้ผมยังไม่ได้บอกนะครับคือตอนแรกที่เราคำนวณกันเนี่ยว่าที่คุณพี่ตอบว่าราคา DW เป็น30 บาทอะจริงๆราคา DW ที่เทรดบนกระดานไม่ได้เป็น30 บาทหรอกนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ย มันจะมีอัตราใช้สิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอัตราใช้สิทธิ์ก็คือจะเป็นตัวหารอีกทีหนึ่งนะครับอย่างบางที DW ตัวนั้นเราบอกว่าราคาใช้ ราคาใช้สิทธิ์100 บาทแต่อัตราใช้สิทธิ์30 ต่อ 1เวลาเราคำนวณเนี่ยได้30 บาทแต่เราก็ต้องไปหาร30เท่ากับราคา DW บาทเดียวเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น DW ที่เทรดบนกระดานนะครับมันจะมีอัตราใช้สิทธิ์มาด้วยเพราะว่าคนที่ออกเนี่ยเขาไม่อยากให้ราคา DW มันสูงนะครับไม่อยากให้ราคา DW มันสูงเพราะว่าถ้าราคา DW มันสูงแล้วเนี่ยความผันผวนมันก็จะต่ำกำไรเนี่ยเราเวลาเราลงทุนเราใช้เงินเยอะเนี่ยตัวหารก็เยอะตามไปด้วยกำไรมันก็น้อยใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราลงทุนเนี่ยบาทหนึ่งอย่างเงี้ยเนี่ย DW ราคาบาทหนึ่งเวลามันขึ้นติ๊กหนึ่งเนี่ยขึ้น1สตางค์ก็ 1% แล้วใช่ไหมครับตรงนี้เนี่ยความผันผวนมันจะเยอะกว่าทำกำไรได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นวิธีการคำนวณตัว Core DW นะครับตัว Put DW ก็สลับกันนะครับเป็นราคาใช้สิทธิ์ลบด้วยราคาปิดของหุ้นอ้างอิงนั่นเองแล้วค่อยมาคูณกับอัตราใช้สิทธิ์นะครับ มาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับตัวอย่างนะฮะถ้าเป็น Core DW นะครับหุ้น ABC 08C นะครับเป็นตัว Call นะครับ หมดอายุเดือนนี้แล้วนะครับหมดอายุเดือนนี้แล้วปีนี้ด้วยนะครับราคาใช้สิทธิ์ที่100 บาทนะครับอัตราใช้สิทธิ์ 0.1 เพราะฉะนั้นถ้าราคาปิดของหุ้น ABC เนี่ยมันอยู่ที่120นะครับเวลาเราคำนวณก็คำนวณง่ายมากเอา120ลบด้วย100คือราคาใช้สิทธิ์นะครับแล้วไปคูณกับ 0.1 อีกทีหนึ่งเท่ากับ2 บาทนั่นเองนะครับเท่ากับ2 บาทเพราะฉะนั้นราคา DW 2 บาท เราถืออยู่ 10,000 หน่วยนะครับก็ได้เงินกลับไป 20,000 บาทนั่นเองนะครับผมซึ่งวันแรกที่เราลงทุนในตัว DW เนี่ย อาจจะไม่ใช่2 บาทก็ได้อาจจะเป็น1 บาทก็ได้แล้วราคาขึ้นไป2 บาทเราได้